สวัสดีค่ะ เจ็บแต่จบ เมียติ๊กชิโร่ประกาศตัดขาด กานต์ วิภากร เสียแรงเคยรักมึง สนิทสนมกันมานาน แต่ล่าสุดหลังกานต์ วิภากร โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเสกโลโซ เสกสรร สุขพิมาย ไม่ขอไปร่วมคอนเสิร์ตด้วยรักและห่วงใย กับติ๊กชิโร่ มนัสวิน นันทเสน เพราะรับไม่ได้ที่เมาแล้วขับ จนไปชนเด็กเสียชีวิตถึงขั้น เสกต้องออกมาขอโทษติ๊กและครอบครัวแทนกานต์ ล่าสุดเฟซบุ๊กอ้อ พันธิลาภรรยาติ๊กชิโร่ ได้โพสต์ข้อความตัดขาดกับกานต์ ลั่นเสียแรงที่เคยรักมึง แค่คนคนเดียวที่ทำให้ระบบปั่นป่วน เปลี่ยนแปลง ซึ้งใจมาก ขอบคุณนะ บนโลกใบนี้หาความแน่นอนไม่มีหรอก ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ เสียแรงที่เคยรักมึง ความทรงจำดีๆจะอยู่ในใจนะ ขอบคุณที่เคยรักพวกเรา เจ็บแต่กูขอจบนะครับ ขอบคุณ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ค่ะ แฮชแท็ก เสกโลโซ แฮชแท็ก ติ๊กชิโร่